พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่ามานพถ้าอย่างนั้นท่านจงฟังจงใส่ใจให้ดีเราจะกล่าว นะเขาก็รับว่าขอรับพระพุทธเจ้าข้ารับคำที่จะฟังนะครับ ต่อมาพระองค์ก็จะขยายนะทีนี้ขยายคำว่าประณีตเลวประณีตเนี่ย พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสดังนี้ว่ามานพบุคคลบางคนในโลกนี้เป็นสตรีก็ตามเป็นบุรุษก็ตาม เป็นผู้มักทำชีวิตสัตว์ให้ตกล่วงเป็นคนเหี้ยมโหดมีมือเปื้อนเลือดหมกมุ่นในการประหัตประหาร ไม่เอ็นดูในเหล่าสัตว์มีชีวิต เบื้องหน้าแต่ตายเพราะกายแตกเขาย่อมเข้าถึงอบายทุกติวินิบาตนรกเพราะกรรมนั้นอันเขาทำให้บริบูรณ์ยึดมั่นแล้วอย่างนั้น หากเบื้องหน้าแต่ตายเพราะกายแตกไม่เข้าถึงอบายทุกติวินิบาตนรกถ้ามาเกิดเป็นมนุษย์เกิดณที่ใดๆในภายหลังจะเป็นคนมีอายุสั้น นี่ มานพข้อที่บุคคลเป็นผู้มักทำชีวิตสัตว์ให้ตกล่วง เป็นคนโหดเหี้ยมมีมือเปื้อนเลือดหมกมุ่นในการประหัตประหารไม่เอ็นดูในเหล่าสัตว์มีชีวิตนี้เป็นปฏิปทาเป็นไปเพื่อมีอายุสั้น นะครับ ก็หมายความว่า ชอบทำสัตว์ให้ตาย นะ มีการประหัตประหารเหี้ยมโหด ไม่เอ็นดูนะครับ อันนี้ก็กลายเป็นสำเร็จเป็นกรรมบท นะไปสู่อบายทุกติวินิบาตนรก ด้วยเป็นชนกกรรม ไอ้ส่วนที่ ไม่เป็นกรรมบทก็มี อย่างที่กล่าวไปแล้ว นะ กรรมที่หนักๆก็ได้ส่งผลไปเกิดใน อบายทุกติวินิบาตนรกไปแล้ว แต่ว่าเอาละเมื่อชดใช้กรรมอะไรเป็นหลายหมื่นหลายพันปี ในนรกไปแล้ว นะฮะ ผุดเกิดเวียนว่ายตายเกิดอยู่ใน อบายภูมินั่นแหละ ไม่รู้กี่ภพกี่ชาตินับไม่ได้ นะครับ ก็ต้องมาเกิดอีกเพราะหมดกรรมจากกรรมชั่วช้าแล้วก็ต้องมาเกิดอีก ถ้าได้มาเกิดเป็นมนุษย์ครับนี่ ท่านบอกว่าถ้าได้มาเกิดเป็นมนุษย์ก็แสดงว่ายังพอมีกรรม ยังพอมีกรรมดีอยู่บ้างหลงเหลืออยู่บ้างเนี่ยเมื่อมีกรรมอะไรที่พอจะส่งผลให้เกิดในอบาย ไม่มีอะไรกรรมที่จะพอส่งผลให้เกิดในเป็นมาเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานเป็นเปรตเนี่ย ก็ ถึงมีแต่ว่ากรรมที่จะให้เกิดเป็นมนุษย์มันแรงกว่าก็เลยส่งผลให้เกิดเป็นมนุษย์อย่างนี้นะครับก็ เมื่อมาเป็นมนุษย์แล้วก็นั่นแหละ ก็จะเป็นตัวเองก็จะมีอายุสั้น ด้วยกรรมเบียดเบียน ด้วยอุบัติเหตุกรรม ฝ่ายบาปนะครับตัดรอนให้มีอายุสั้น นะ นี่ก็เป็นข้อที่หนึ่ง นะ มานพบุคคลบางคนในโลกนี้เป็นสตรีก็ตามเป็นบุรุษก็ตาม ละปาณาติบาตเว้นขาดจากปาณาติบาต วางอาชญาวางสัตตาได้มีความละอายถึงความเอ็นดูอนุเคราะห์ด้วยความเกื้อกูลในเหล่าสัตว์เบื้องหน้าแต่ตายเพราะกายแต่เขาย่อมเข้าถึงสุคติโลกสวรรค์ เพราะกรรมนั้นอันเขาทำให้บริบูรณ์ยึดมั่นแล้วอย่างนั้น หากเบื้องหน้าแต่ตายเพราะกายแตกไม่เข้าถึงสุคติโลกสวรรค์ถ้ามาเป็นมนุษย์ เกิดในที่ใดๆในภายหลังจะเป็นคนมีอายุยืนมานพข้อที่บุคคลละปาณาติบาตเป็นผู้เว้นขาดจากปาณาติบาตวางอาชญาวางศาสตราได้มีความละอายถึงความเอ็นดูอนุเคราะห์ความเกื้อกูล อนุเคราะห์ด้วยความเกื้อกูลในเหล่าสัตว์นี้เป็นปฏิปทาเป็นไปเพื่อมีอายุยืน อย่างนี้นะครับ ได้สองแล้วนะ ไอ้คำถามแรกก็คือความมีอายุยืนอายุ สั้นอายุยืนนะ แต่ว่าท่านก็บอกว่ามันขึ้นอยู่กับกรรมไงกรรมเป็นตัวจำแนก นะให้มีอายุสั้นให้มีอายุยืนเรียกว่าความเร็วความประณีตนั่นแหละครับ โอเคเนาะ ต่อมาได้คู่หนึ่งแล้ว คู่แรก ปฏิปทาที่เป็นไปเพื่ออายุสั้นอายุยืน ก็คือเว้น ครับอายุยืนก็เว้นจากปาณาติบาตต่อมามาดูข้อที่สอง เป็นไปเพื่อมีโรคมากไม่มีโรคมากเป็นยังไง มานพบุคคลบางคนในโลกนี้เป็นสตรีก็ตามเป็นบุรุษก็ตาม เป็นผู้มีปกติเบียดเบียนสัตว์ด้วยฝ่ามือด้วยก้อนดินด้วยท่อนไม้ด้วยศาสตรา เบื้องหน้าแต่ตายเพราะกายแต่เขาย่อมเข้าถึงอบายทุคติวินิบาตนรกเพราะกรรมนั้นอันเขาทำให้บริบูรณ์ยึดมั่นแล้วอย่างนั้น หากเบื้องหน้าแต่ตายเพราะกายแตกไม่เข้าถึงอบายทุคติวินิบาตนรกถ้ามาเป็นมนุษย์เกิดณที่ใดๆในภายหลังจะเป็นคนมี โรคมากครับโรคมาก ก็คือเบียดเบียน ชอบเบียดเบียนด้วยอะไรล่ะ ฝ่ามือใช้ก้อนดินต้นไม้สาตราเบียดเบียน หลายๆอย่างนะครับหลายๆอย่างเรียกเป็น
ตบยุงแทงปลาตีหมาเนี่ยอาจารย์
<laughs> นั่นแหละพวกนั้นแหละ นะ ถ้ามันเป็นกลายเป็นกรรมที่จะพอให้นำเกิดได้มันก็จะเกิดในอบายทุกขติวินิบาตนรกนะ แต่ว่าก็ยังว่านั่นแหละ มีโอกาสมีบุญพอมีบุญอยู่บ้างก็มาเกิดเป็นมนุษย์ นะครับภายหลังมาเกิดจากมนุษย์แล้วนะครับเกิดคลอดออกมาแล้วเนี่ยนะ เติบโตมาแล้วก็จะเป็นคนมีโรคมากหรือ มันมีมาตั้งแต่อยู่ในครรภ์นู่นนะครับความเป็นโรคอ่ะ บางคนเกิดมา
หัวใจรั่วเงี้ย
ใช่ใช่นั่นแหละ หรือว่าอวัยวะบกพร่องมันตั้งแต่อยู่ในนั่นแล้ว อยู่ในครรภ์แล้ว นะครับ นี่ก็คือปฏิปทาแห่งคนมีโรคมากก็คือการเบียดเบียนนะครับ มานพบางคนในโลกนี้เป็นสตรีเป็นบุรุษ เป็นผู้มีปกติไม่เบียดเบียนนะครับก็ มาเกิดเป็นมนุษย์เราจะย่อนะครับ ไม่เบียดเบียนนะไม่เบียดเบียนสัตว์ นะก็จะเข้าถึงสุคติโลกสวรรค์หลังจากตายไปแล้วถ้าไม่เข้าถึงสุคติโลกสวรรค์ มาเกิดในมนุษย์นะในที่ใดๆภายหลังก็จะเป็นผู้มีโรคน้อยครับนี่เป็นปฏิปทาเป็นไปเพื่อผู้มีโรคน้อย ครับ นี่คู่ที่สองแล้ว คู่ที่สามมานพบุคคลบางคนในโลกนี้เป็นสตรีก็ตามเป็นบุรุษก็ตามเป็นคนมักโกรธทีนี้ เป็นคนมักโกรธมากด้วยความเคืองแค้น แค้นเคือง ถูกเขาล้อถูกเขาว่าเล็กน้อยก็ขัดใจโกรธเคืองพยาบาทมาดร้ายทำความโกรธความมุ่งร้าย และความขึงเครียดให้ปรากฏ เบื้องหน้าแต่ตายเพราะกายแตกย่อมเข้าถึงอบายทุกขติวินิบาตนรกเพราะกรรมนั้นอันเขาทำให้บริบูรณ์ยึดมั่นอย่างนั้นแล้ว หากเบื้องหน้าแต่ตายเพราะกายแตกไม่เข้าถึงอบายทุกขติวินิบาตนรกถ้ามาเป็นมนุษย์ณที่ใดๆภายหลังจะเป็นผู้มีผิวพรรณทราม มานพข้อที่บุคคลเป็นผู้มักโกรธมากด้วยความเคืองแค้น ถูกเขาว่าเล็กน้อยก็ขัดใจโกรธเคืองพยาบาทมาดร้ายทำความโกรธทำความมุ่งร้ายและ ความขึงเครียดให้ปรากฏนี้เป็นปฏิปทาเป็นไปเพื่อเป็นผู้มีผิวพรรณทรามครับ ส่วนเป็นผู้มีผิวพรรณดีก็ อย่า ทำความโกรธให้เกิดขึ้นเป็นคนไม่มักโกรธนั่นเลยนะครับ ไม่เป็นคนไม่มักโกรธไม่มากด้วยความเคืองแค้นถูกเขาว่ามาก็ไม่ขัดใจไม่โกรธเคืองไม่พยาบาทไม่มาดร้ายเป็นต้นนะครับ ถ้ามาเกิดในเป็นมนุษย์นะครับ เข้าถึงสุคติโลกสวรรค์ด้วยได้ แล้วก็มาเกิดเป็นมนุษย์ ก็จะเป็นคนมีผิวพรรณผ่องใส นะครับนี่เป็นปฏิปทาของ บุคคลผู้ ไม่โกรธไม่มักโกรธครับมีผิวพรรณผ่องใส ครับนี่ข้อคู่ที่3แล้วเนาะ คู่ที่4บุคคลบางคนในโลกนี้ เป็นสตรีก็ตามเป็นบุรุษก็ตามมีใจริษยาย่อมริษยามุ่งร้าย ผูกใจอิจฉา ในลาภสักการะ ความเคารพความนับถือการกราบไหว้การบูชาของคนอื่นนะครับ เห็นคนอื่นไปสักการะบูชา คนนั้นมากมาย ก็ไปอิจฉาเขาอิจฉาคนที่ถูกสักการะ เบื้องหน้าแต่ตายเพราะกายแตกย่อมเข้าถึงทุกขติอบายทุกขติวินิบาตนรกเพราะกรรมนั้นอันเขาทำให้บริบูรณ์ยึดมั่นแล้วอย่างนั้น หากเบื้องหน้าแต่ตายเพราะกายแตกไม่เข้าถึงอบายทุกขติวินิบาตนรกถ้ามาเป็นมนุษย์เกิดในที่ใดๆภายหลัง จะเป็นคนมีศักดาน้อยมีเดชน้อยนะครับ มานพข้อที่บุคคลมีใจริษยาย่อมริษยามุ่งร้ายผูกใจอิจฉาในลาภสักการะความเคารพความนับถือความกราบไหว้ของการบูชาของคนอื่นนี้ก็เป็นปฏิปทาเป็นไปเพื่อความมีศักดาน้อย ส่วนปฏิปทาเป็นไปเพื่อความมีศักดามากก็คือ จะเป็นสตรีก็ตามบุรุษก็ตามไม่เป็นผู้ไม่มีใจริษยาย่อมไม่ริษยาไม่มุ่งร้ายไม่ผูกใจอิจฉาในลาภสักการะความเคารพความนับถือกราบไหว้การบูชาของบุคคลอื่น เบื้องหน้าแต่ตาประกายแต่ก็เข้าถึงสุคติโลกสวรรค์ได้ นะพอมาเกิดเป็นมนุษย์ก็จะเป็นผู้มีศักดามากนะครับ นี่ข้อที่4คู่ที่4ต่อมาคู่ที่5มานพบุคคลบางคนในโลกนี้เป็นสตรีก็ตามเป็นบุรุษก็ตาม เป็นผู้ไม่ให้ข้าว น้ำผ้ายานดอกไม้ของหอมเครื่องลูบไล้ที่นอนที่อยู่อาศัยเครื่องตามประทีปแก่สมณะหรือพราหมณ์ เบื้องหน้าแต่ตายเพราะกายแตกเขาย่อมเข้าถึงอบายทุกขติวินิบาตนรกเพราะกรรมนั้นอันเขาทำให้บริบูรณ์ยึดมั่นแล้วอย่างนั้น หากเบื้องหน้าแต่ตายเพราะกายแตกไม่เข้าถึงอบายทุกขติวินิบาตนรกถ้ามาเป็นมนุษย์ณที่ใดๆในภายหลังจะเป็นผู้มีโภคะน้อยคือ ก็อย่างที่ว่า ตนีถี่เหนียวไม่ให้ของคนอื่นนะตัวเองก็เกิดมาเป็นมนุษย์ในภพต่อไปก็จะเป็นคนมี โภคะน้อยนะครับด้วยเหตุที่เขาไม่ให้ข้าวน้ำเป็นต้นครับ นี่ก็เป็นปฏิปทาเป็นไปเพื่อมีโภคะน้อย ส่วนปฏิปทาเป็นไปเพื่อมีโภคะมากก็นัยยะตรงกันข้ามเป็นคน มีจิตเป็นกุศลผลบุญนะ เรียกว่ากุศลทาน นะมีเรียกว่าใจบุญสุนทานนะฮะ ให้ข้าวให้น้ำเป็นต้นนะครับเกิดในสู่ที่โลกสวรรค์ได้แล้วก็มาเกิดเป็นมนุษย์ก็จะเป็นไปเพื่อนะเป็นคนมีโภคะมากนะครับเป็นคนมีโภคะมาก ครับ นี่คู่ที่5คู่ที่6นี่ มานพบุคคลบางคนในโลกนี้เป็นสตรีก็ตามเป็นบุรุษก็ตาม เป็นคนกระด้างเย่อหยิ่งไม่กราบไหว้คนที่ควรกราบไหว้ ไม่ลุกลับคนที่ควรลุกลับ ไม่ให้อาสนะแก่คนที่ควร แก่อาสนะ ไม่ให้ทาง แก่คนที่สมควรแก่ทาง ไม่สักการะคนที่ควรสักการะไม่เคารพคนที่ควรเคารพ ไม่นับถือคนที่ควรนับถือไม่บูชาคนที่ควรบูชา นะ ขยายความนิดนึงตรงนี้ ไอ การไม่กราบไหว้ไม่ลุกลับก็เราคงจะทราบดีแล้วก็เจอผู้ใหญ่ก็ไม่ลุกให้นั่งเชื้อเชิญให้นั่ง นะ ทีนี้ไม่ให้ทางแก่คนที่สมควรแก่ทางเนี่ยคือยังไงครับ เราเจอผู้ใหญ่มาเนี่ย
ไม่หลีกทางให้
ไม่หลีกทางให้
ยืนขวาง
ไม่หลีกทางให้ หลบทางให้ ยิ่งโดยเฉพาะ พระคุณเจ้าเราเนี่ยนะ โยมไม่ให้ทางหรือพระไม่ให้ทางกันนี่นะ ไม่เรียกว่าไม่เคารพก็เลยไม่ให้ทางกันเลยไม่เป็นแข็งแข็งเป็น ไม่มีความเคารพนับถือกันก็ มันมีโทษนะ มีโทษเหมือนกัน ถ้าเราเป็นพระหนุ่ม นะ เจอพระเถระมา ก็หลีกทางให้ท่าน หลีกออกให้ทาง หลบทางให้หรือว่าเรียกว่าให้ทางนั่นแหละ ขอทางหน่อยครับขอทางหน่อยครับไม่ต้องพูดอะเจอท่านมาก็ ไม่ต้องรอให้ท่านพูดขอทางหน่อยขอทางหน่อยอะโยมก็เหมือนกันครับ พระมีกิจที่จะต้องเข้าบ้าน อาจจะไป พบเจอผู้คนในตามอะไรก็แล้วแต่ ตามสถานที่คนพลุกพล่าน ไม่ต้องรอให้พระขอทางไม่ต้องรอให้โยม นำหน้าพระขอทางหน่อยครับพระผ่านมาครับไม่ต้องรอหรอกเห็นก็จะ ออกให้โดยอัตโนมัติเลย ไม่ใช่ จะชนแหลไม่ชนแหลชนพระเนี่ย โยมรีบก็โยมก็หลีกทางให้ฮะไม่ใช่เดินสวนอย่างนี้นะ ถ้า โยมต้องหยุดนะ นี่เป็นความดีไม่ใช่สั่งนะไม่ใช่ผมสั่งให้โยมหยุดนะ ฟังดูให้ดี <laughs> นะเป็นความประพฤติอ่อนน้อมอ่อนน้อมนะครับเป็นความ เคารพท่านนะครับ นะ โอเคเราคุณรีบแต่คุณรีบคุณก็ต้อง ยืนหยุดหน่อยไม่ได้นะหลีกทางให้ท่านนะ ไม่ใช่เดินสวนกันเลยนะเดินสวนไปเลยรู้ว่ารีบแต่ว่า ถ้าจะเดินก็ต้องหลีกให้หน่อยหลีกให้หลีกให้หลีกเดิน
เว้นระยะห่าง
เว้นระยะห่างหน่อยมันเดินสวนกันเหมือนกับคนธรรมดา นะ เนี่ยเอาแล้วจะบอกว่าพระมาทำไมนะมาทำเพื่ออะไร มันก็ <laughs> โยมก็มีธุระของโยมเนาะพระก็มีธุระของพระนะ แต่มันไปเจอกันน่ะก็ต้องให้ความเคารพกันใช่ไหมล่ะ ไม่ใช่อยากมานะ ไม่ใช่อยากเข้าเมืองนะ ไม่ใช่อยากไปนะแต่มันต้องมีธุระต้องไปไง นะไม่ชอบหรอกความวุ่นวายความสับสนโอลหม่านแต่มันต้องจำเป็นต้องไปอ่ะ ไปก็ไปใครอ่ะไปโปรดญาติโยมแหละ แต่มันไม่ได้ไปโปรดคุณหรอกแต่ว่าโยมเขานิมนต์ไว้อ่ะเขาก็ต้องไปโปรดญาติโยมที่เขานิมนต์ไว้อ่ะเขาต้องเห็นใจกันใช่ไหมอันนี้ต้องหลีกทาง ผมเข้าเมืองหลายคนโอ้ยบางคนก็หลีกทาง รู้จักความนะบางคนรู้จักความหลีกทางให้ยืนหลีกทางให้ พนมมือด้วยซ้ำไปยืนพนมมือผ่านยิ่ง ไปดูก็ได้คนอีสาน ที่นี่ก็มีถ้าคนอีสานอยู่ที่ไหนก็จะเห็นเลยถ้าหยุดให้พระเดินก่อนแล้วพนมมือไหว้เนี่ย ต้องถามดูคนที่ไหน ถามดูได้เลย ได้เชื้อมาจากไม่ได้ยกยอคนอีสาน ได้เชื้อมาจากอีสาน นะ
คนกรุงส่วนใหญ่ไม่ค่อยเข้าวัดพระอาจารย์
คนกรุงก็ไม่ค่อยจะนั่นนะไม่ค่อยจะ ผ่านให้หลีกให้เฉยๆแต่ก็รู้สึก ของตัวใครตัวมันอ่ะหลีกให้อยู่แต่ตัวใครตัวมันอ่ะแต่นี้ไม่คนอีสานไม่ใช่อย่างนั้นนะหลีกให้แล้ว พนมมือด้วย หลีกให้ด้วยการอ่อนน้อมพนมมือด้วยให้ท่านผ่านไป นะเพราะผมตอนเป็นเด็กก็ต้องทำอย่างนั้นครับ เจอพระเจอครู ก็ต้อง หลีกทางให้ นี่เป็นอย่างนั้นจริงๆเจอครูผู้สอน เจอผู้ใหญ่ต้องหลีกทางให้ ท่านนั่งข้างบนหาอาสนะให้อะไรให้ อย่าไปนั่งสูงกว่าผู้ใหญ่ บางทีผู้ใหญ่คนแก่นั่งข้างล่าง เด็กนั่งขัดสมาธินั่งขวาขาไขว่ห้าง อยู่บนโซฟานู่นนะ ต้องหลีกทางให้ คนอีสาน ขนาดขี่มอเตอร์ไซค์หรือขี่จักรยานเนี่ย ต้องหยุด ให้พระผ่านไปก่อนแล้วยืนพนมมือแล้วก็นั่งพนมมือก็ได้อย่างเมื่อเช้าเห็นไหม
อ๋อจักรยานนะครับอาจารย์
จักรยานเนี่ย ถึงแม้ก็จะใส่บาตรแล้วก็จะหยุดจักรยานแล้วก็ หยุดให้ยืนไปก่อนหรือถ้าไม่พนมมือก็หยุดให้พระผ่านไปก่อนจะไม่ขี่ผ่านเลย นะจะไม่ขี่ผ่าน ดูไปดูที่สหภาพเมียนมาก็มี ขี่มอเตอร์ไซค์มาดีๆเจอพระนี่หยุดเลยหยุดเลยแล้วก็ถอดรองเท้ายืนให้พระไปก่อน นี่ให้เรียกว่าให้ทางครับ ให้ทาง ทีนี้ฮะ การให้ทางนี่ แล้วการอ่อนน้อมถ่อมตนการลุกลับอะไรต่างๆนี่เป็นบุญกุศลเมื่อมันส่งผลนี่ ก็ ดีมากเลยนะฮะ การทำอย่างเนี้ย นะครับ ผมไปที่ไหนผมก็จะพูดถ้ามีประเด็นอย่างเนี้ยนะฮะก็จะยกตัวอย่างชาวอีสาน เรื่องความเคารพการให้ทางนี่แหละครับให้ทาง พวกเราก็เหมือนกันเจอพระเถระก็หลีกทางให้ นะแล้ว อย่าเดิน นำหน้าพระเถระ ถ้าเดินในเส้นทางเดียวกันเนี่ย ต้องคนก็ต้องรีบออกไปห่าง6เมตรเดินรีบจำเอาออกไปห่าง6เมตรถ้าจะตามหลังก็เดินตามหลังไปถ้าจะเดินนำหน้าก็ต้อง นำหน้าออกไปห่าง6เมตร ให้พระเถระเดินก่อน หรือถ้าจะสวนทางกันก็หลีกลงข้างทาง ยืนพนมมือให้ท่านผ่านไป ทางนี้นะครับ ปฏิบัติอย่างนี้นะ เอาละเมื่อ เป็นคนเย่อหยิ่งไม่กราบไหว้นะครับดังที่ได้อ่านไปแล้ว เบื้องหน้าแต่ตายเพราะกายแตกก็เข้าถึงอบายทุคติวินิบาตนรกเพราะกรรมอันนั้นที่เขาทำบริบูรณ์แล้วอย่างนั้น หากเบื้องหน้าแต่ตายเพราะกายแตกไม่เข้าถึงอบายทุคติวินิบาตนรกถ้าเป็นมนุษย์เกิดในที่ใดๆภายหลังจะเป็นคนเกิดในสกุลต่ำนะครับ เกิดในสกุลต่ำเพราะว่า ไม่เคารพกราบไหว้บูชา บุคคลที่ควรบูชาเป็นต้น ครับ นี่ก็เป็นปฏิปทาให้เกิดในสกุลต่ำถ้าเกิดในสกุลสูงล่ะไม่กระด้างไม่เย่อหยิ่ง กราบไหว้คนที่ควรกราบไหว้ลุกลับคนที่ควรลุกลับให้อาสนะแก่คนที่ควรอาสนะ
ให้ทางแก่คนที่ควรให้ทาง
ให้ทางแก่คนที่ควรให้ทางสักการะคนที่ควรสักการะเคารพคนที่ควรเคารพนับถือบูชาครับเบื้องหน้าแต่ตายเพราะกายแตกก็เข้าถึงสุคติโลกสวรรค์ นะมาเกิดเป็นมนุษย์ก็เกิดในตระกูลสูงนะครับ ทำไมหลายๆคนหลายๆท่านเกิดในตระกูลสูง นะ เคยได้ยินไหม แข่งอะไรแข่งได้
แข่งบุญแข่งวาสนาแข่งไม่ได้
แข่งว่างบุญแข่งวาสนาไม่ได้แข่งเรือแข่งพายแข่งได้แข่งรถแข่งเรือได้ แต่แข่งบุญ แข่งกันทำบุญนะผมว่าดีนะ <laughs> ถึงว่าจะแข่งบุญแข่งวาสนาไอ้แข่ง บุญวาสนาไม่ได้แต่ว่าแข่งกันทำดีเนาะการแข่งกันทำดีไม่ใช่แข่งดีนะ แข่งกันทำดีแข่งดีก็คือ เป็นลักษณะของอกุศลไป นะถือตัวแข็ง นะถือตัว กระด้างนะครับพวกเด็ก แข่งดี อวดโอ้อวดนะพวกนี้แข่งดีแต่ว่าแข่งกันทำดีเนี่ยโดยไม่ โดยเป็นใจบริสุทธิ์นะปรารถนาดีพวกนี้ก็ผมว่าดีเหมือนกันนะแข่งทำดี นะอันนี้ข้อที่คู่ที่5เนาะ ต่อมาคู่ที่6บุคคลบางคนในโลกนี้ เป็นสตรีก็ตามบุรุษก็ตามไม่เข้าไปหาสมณะหรือพราหมณ์แล้วสอบถามว่า อะไรเป็นกุศล อะไรเป็นอกุศลอะไรมีโทษอะไรไม่มีโทษ อะไรควรเสพอะไรไม่ควรเสพอะไรควร อะไรเมื่อทำย่อมเป็นไปเพื่อสิ่งที่ไม่เป็นประโยชน์เกื้อกูลเพื่อทุกสิ้นกาลนานหรือว่าอะไรเมื่อทำแล้ว ย่อมเป็นไปเพื่อประโยชน์เกื้อกูลสิ้นกาลนานอย่างเนี้ย ไม่เข้าไปหาสมณะหรือพราหมณ์ไปไต่ถามอะไรอันไหนควรทำครับอันไหนผมควรจะทำ ทำแล้วเป็นบุญทำแล้ว เป็นบาปก็ต้องรู้ด้วย ไม่ใช่ไปรู้เฉพาะบุญแต่รู้เพื่อจะละบาปด้วยไงอะไรมีโทษอะไรไม่มีโทษไปเข้าไปส่องเสพเข้าไปสอบถามท่าน ในสมณพราหมณ์เหล่านั้นครับเบื้องหน้าแต่ตายเพราะกายแตกนะถ้าไม่ไปอย่างนั้นนะครับ ก็ เข้าถึงอบายทุกขติวินิบาตนรกนะครับ แล้วก็เมื่อมาเกิดเป็นมนุษย์นะครับ เมื่อมาเกิดเป็นมนุษย์ เกิดในที่ใดๆในภายหลังจะเป็นคนมีปัญญาทราม แสดงว่า
คนเขาอะจ๊ะ
ไม่ คนเขาไม่แสวงหาปัญญานะครับคือไม่รู้อะไรเป็นกุศลเป็นบุญเป็นบาปเป็นโทษเป็นภัย ควรเสพไม่ควรเสพทำแล้วมีประโยชน์ทำแล้วไม่มีประโยชน์ อย่างนี้ไม่เข้าไปซ่องเสพกับบัณฑิตนั่นเองนะครับก็จะเป็นคนมีปัญญาทราม นี้ ส่วนปฏิปทาที่ให้เป็นคนมีปัญญามากก็คือเข้าไปไต่ถามสมณพราหมณ์ อะไรเป็นกุศลอะไรเป็นอกุศลอะไรมีโทษอะไรไม่มีโทษเป็นต้นมานะครับ ก็จะเข้าถึงสุคติโลกสวรรค์เมื่อมาเกิดเป็นมนุษย์ ก็จะเป็นคนเป็นผู้มีปัญญามากนะครับ เป็นคนมีปัญญามากแล้วก็เป็นปฏิปทาเพื่อเป็นผู้มีปัญญามากด้วยนะครับอันนี้ข้อคู่ที่6คู่มีปัญญาเป็นคู่สุดท้ายเนี่ยนะครับเป็นคู่สุดท้าย ทั้งหมดมันจะมี7คู่14ข้อนะ มานพปฏิปทาเป็นไปเพื่อมีอายุสั้นย่อมนำไปสู่ความมีอายุสั้น ครับ ปฏิปทาคือการกระทำนะ ทำเหตุให้ตัวเองมีอายุสั้นก็ต้องเป็นคนมีอายุสั้นนะครับ นะปฏิปทาเป็นไปเพื่อมีอายุสั้นย่อมนำไปสู่ความเป็นคนมีอายุสั้นปฏิปทาเป็นไปเพื่อมีอายุยืนก็นำไปสู่ความมีอายุยืน โรคมาก โรคน้อย นะครับแล้วก็คนมีโรคมีผิวพรรณ ทรามผิวพรรณงาม แล้วก็มีศักดาน้อยมีศักดามากมีโภคะน้อยมีโภคะมาก เกิดในตระกูลต่ำเกิดในตระกูลสูง มีปัญญาทรามไม่มีปัญญาทรามมีปัญญาดี ก็คู่นี้ก็7คู่นะครับ14ข้อ ท่านก็ตบท้ายบอกว่า สัตว์ทั้งหลายมีกรรมเป็นของของตนมีกรรมเป็นทายาทมีกรรมเป็นกำเนิดมีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัยกรรมย่อมจำแนกสัตว์ให้เลวให้ประณีตด้วยประการฉะนี้ เมื่อพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสอย่างนี้แล้วสุภามานพโตเทยบุตรได้กราบทูลพระผู้มีพระภาคเจ้าว่าจำแจ้งแล้วพระเจ้าข้าจำแจ้งแล้วพระเจ้าข้า พระโคดมผู้เจริญทรงประกาศธรรมโดยปริยายมิใช่น้อยเปรียบเหมือนหงายของที่คว่ำเปิดของที่ปิดหรือบอกทางแก่คนหลงทางหรือตามประทีปในที่มืดด้วยหวังว่าผู้มีตาดีจักเห็นรูปได้ฉะนั้น ข้าพระองค์นี้ขอถึงพระโคดมผู้เจริญพร้อมทั้งพระธรรมและพระสงฆ์ว่าเป็นสรณะ ขอพระโคดมผู้เจริญจงทรงจำข้าพระองค์ว่าเป็นอุบาสกถึงสรณะตลอดชีวิตตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป จบ
เขาไม่ได้บวชเหรอครับ
จุลกรรมวิภังคสูตร ก็ยังไม่บรรลุธรรมนะแต่ก็ถึงมันถึงสรณะนี่ก็ถือว่าสุดยอดแล้ว นะคือผู้เจ้าเนี่ย จะสั่งสอนประชาชนเหล่าสัตว์ทั้งหลายเนี่ย ให้ถึงดื่มอมตะธรรมคือบรรลุธรรม เป็นพระอริยเจ้า แต่ว่าอันนั้นก็อย่างหนึ่งอย่างถึงว่าก็ถือว่าเป็นอย่างประณีตอย่างดีก็แล้วกัน ส่วนถ้ายังมี เครื่องข้องเครื่องกังวลเยอะก็ถึงแค่สรณคม ไตรสรณคม ก็ถือว่าเป็นบุญไม่ใช่น้อยนะ ถึงแม้ว่าจะไม่บรรลุแต่ว่า ได้เหตุปัจจัยมากทีเดียว ที่จะบรรลุในภพต่อไปเนี่ย นะ บรรลุเร็วด้วยพวกเนี้ย กรรมที่ได้อธิบายไปก่อนหน้านั้นเนี่ยฮะ ก็มีปรากฏอยู่ในที่นี้เหมือนกันพวก อุปปีฬกกรรมอุปเฉทกกรรมจนกกรรมอุปถัมภกกรรมเนี่ยก็อธิบายอยู่ ท่านจะยกตัวอย่างให้ฟังมันคืออะไรยังไงนะฮะ
กรรมหนุนกรรมนำเกิดกรรมอะไร
ใช่ใช่ใช่ก็อยู่ในนี้นะโดยมากก็ ฎีกาจารย์จึง เป็นผู้รจนา อภิธรรมก็นำมาจากนี่แหละเนื้อความของ อรรถกถาจารย์พระพุทธโฆษาจารย์นั่นแหละครับ นะเอาวันนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อน ไม่ทราบว่า เข้าใจอะไรยังไงบ้างคงจะเข้าใจนะเพราะไม่เหลือบากฟ้าแรง
มันคำศัพท์มันไม่ซับซ้อน
ไม่เหลือบากฟ้าแรงไม่เกินปัญญาที่จะ ได้รับรู้ได้รับฟังได้นะครับก็ถือว่าที่ได้ฟังก็ถือว่า เป็นผู้มีบุญพอสมควรที่จะได้ยินได้ฟังเรื่องราวเหล่านี้ ซึ่งเป็น พระสัพพัญญุตญาณของพระพุทธเจ้านำมาบอกกล่าวมาแสดงเพื่อความ เจริญผาสุขวิวัฒนาการด้านปัญญาต่อไปของเราท่านทั้งหลายขออนุโมทนาบุญครับ สาธุสาธุ